สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับนายกอไก่จาก KandKGarden นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับคลิปของผมนะครับวันนี้ผมจะมาเปิดนะครับพัสดุนะครับที่ผมได้สั่งซื้อมานะครับในร้านค้าในอินเทอร์เน็ตนะครับ สั่งมานะครับ ขอทำการเปิดแป๊บนึงนะครับ ฉีกเลยแล้วกันนะครับ เป็นพัสดุนะครับ เป็นกระสอบ ปลูกต้นไม้นะครับเป็นถุงปลูกต้นไม้แบบกระสอบนะครับ ซึ่งเป็น ยี่ห้อแสนดีนะครับที่ผมสั่งมานะครับจำนวน1กิโลกรัมนะครับ1กิโลกรัมนะครับ ก็ ขนาด5 คูณ 11 นิ้วนะครับ เป็นถุง ที่เขาเคลือบ UV นะครับที่จะทำให้ คงทนนะครับในการเราเอาไปใส่ดินปลูกต้นไม้นะครับเพาะกล้าผักนะครับปลูกผัก นะครับ5 คูณ 11นะครับ ก็ถุงขนาดประมาณนี้นะครับ ความกว้างนะครับก็จะ ใหญ่ นะครับกว่าที่ถุงดำนะครับ ในส่วนของถุงดำ ตรงนี้นะครับมันก็เป็นขนาด4 คูณ 8 นิ้วนะครับ4 คูณ 8 เป็นดินปลูกที่น้ำหนักเบานะครับก็เป็นแกลบผสมกับ ดินนิดนึงนะครับแล้วก็เป็นตัว ขี้ไก่นะครับก็เอามาเพาะ ผักสลัดตัวนี้ผมจะลองเพาะใส่ถุงดำดูนะครับแต่ว่ามันก็ จะโตได้แค่ไหนก็เท่าที่เห็นก็คือโตได้ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ว่าอายุของเขาก็ประมาณสัก ที่ลงปลูกลงถุงนี้ก็ประมาณสัก2 สัปดาห์แล้วนะครับก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ประมาณ14 วันนะครับอีกสัก10 วันก็น่าจะ พร้อมที่จะ เอาไปจำหน่ายได้นะครับ ก็อาจจะทดลองปลูกดูเพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมันมีจำกัดนะครับก็ถ้าจะทำแปลงมันก็อาจจะค่อนข้างจะใช้ พื้นที่เยอะนะครับแล้วก็ใช้วัสดุ ต้องมาทำทีละเยอะๆนะครับ แบบว่าเป็นแปลงใหญ่ๆนะครับจะยกแค่หรือว่าจะลงกับพื้นมันก็ต้องใช้พื้นที่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราปลูกแบบในถุงเนี่ยก็คือเราวางตรงไหนที่ คิดว่ามันน่าจะเหมาะนะครับแล้วก็การเคลื่อนย้ายก็ไม่หนักมากนะครับสำหรับถุง แต่ถ้าเรามีโต๊ะวางเราใช้กระสอบปลูกมันก็น่าจะดีนะครับผมก็เลยสั่งกระสอบตัวนี้มานะครับ ในราคา1กิโลนะครับ215 บาทนะครับก็คือ สั่งมาในร้านค้าในอินเทอร์เน็ตนะครับถ้าหากใครสนใจผมจะทำลิงก์ ร้านค้าไว้ข้างล่างนะครับก็เพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจของ ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับว่าเราจะปลูก ผักในถุงเนี่ย มันต่างจากกระถางยังไงนะครับ การที่ผมใช้ถุงนี่ก็เพราะว่ามัน สะดวกในเรื่องของการพรวนดินนะครับ พรวนดินอย่างถุงดำเนี่ยเราพรวนดินเราก็ไม่ต้องไป ใช้อะไรพรวนข้างล่างเราแค่ บีบไล่ถุงอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการพรวนนะครับบีบแบบให้มันแบบดินแตกๆแบบ ให้อากาศมัน กระจายหน่อยนะครับให้อากาศมันสามารถแทรกเข้าไปในดินรอยแตกอะไรได้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นการพรวนดินนะครับ ในส่วนของกระสอบที่ผมซื้อมาเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาบอกว่ามันอายุการใช้งานก็ น่าจะประมาณ 8 ปีอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเวอร์เกินไปไหมนะครับแต่ว่า มันก็ต่างจากกระสอบอาหารสัตว์อะไรพวกนี้นะครับมันก็ต่างกันเพราะว่าตัวนี้มันจะเคลือบนะครับ แต่เขาบอกว่าการระบายน้ำมันก็จะดีด้วยนะครับ ก็เลยลองสั่งมานะครับ สั่งมาใน ราคา1กิโล215 บาทนะครับ มันก็จะใหญ่กว่าถุงขนาด4คูณ8นิ้วนะครับตัวนี้เป็น5คูณ11นิ้วนะครับ ก็คือความสูงมันก็จะ ถือว่าโอเคนะครับ แต่ว่ามันก็จะเปลืองดินหน่อยนะครับเปลืองดินที่เราจะมาใส่วัสดุตรงนี้มันก็จะใช้วัสดุที่เปลืองนะครับ ก็จะมาลองดูว่ามันจะดีไหมนะครับแต่ว่าก็ซื้อมาทดลองดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมานับดูนะครับว่ามันมีกี่ถุงนะครับ ที่ซื้อมา1กิโลเนี่ย นะครับเดี๋ยวผมขอนับแบบรวดเร็วนะครับ59 60 61ถุงนะครับ61ถุง ในราคา215 บาทนะครับ61ถุง ก็คือปลูกผักได้61ต้นนะครับ61ถุงในราคา215 บาทมันก็คือ อันนี้รวมค่าส่งด้วยแล้วนะครับประมาณ3บาท50 ตังค์นะครับ3บาท50กว่านะครับแต่ว่าอายุการใช้งานก็นะครับคิดว่าน่าจะนานนะครับก็เลยสั่งมาลองดูนะครับ คือใช้กระสอบแบบ ที่มันเป็นมาตรฐานอย่างนี้นะครับมันก็จะดีตรงที่ว่ามันสามารถวางตั้งได้เลยนะครับ ใครที่อยากลองดูก็ ลองเข้าไปเลือกชมดูนะครับเพราะว่าผมก็ พยายามหาอะไรที่มา ตอบโจทย์ในเรื่องของการปลูกผักของผมนะครับ ผมจะปลูกเป็นแปลงมันก็เวลาเราโละเราก็ต้องโละทั้งหมดแล้วก็พรวนดินปลูกใหม่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็คือเวลาโละเราก็อาจจะง่ายๆในการที่ว่าเราจะแค่เทดินมาแล้วก็กรอกถุงใหม่นะครับปรับปรุงดินใหม่แล้วก็ใส่ใหม่นะครับ มันก็จะเป็นการที่ว่าเราก็จะง่ายในเรื่องของการ ปลูกหมุนเวียนนะครับได้ตลอดนะครับและอีกอย่างนึงก็คือเราก็สามารถ ทำได้เรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ การที่ว่าเราจะใช้วัสดุที่ มันตอบโจทย์ตรงนี้ได้หรือไม่นะครับต้องลองไป พิจารณาดูนะครับ เพราะว่าผมก็ซื้อมา ถุงนี้มัน มีหลายรุ่นนะครับ แต่ตัวรุ่นนี้ก็คือขนาด5x11 นะครับ ซึ่งเป็นถุงที่ว่า เหมาะแก่การใช้งานนะครับ การพรวนดินการอะไรนะครับ แล้วก็ การตั้งมันก็จะใหญ่กว่าตัวนี้นิดนึงนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะมาลองวัดดูครับว่า5x11 จริงไหมนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ความ สูงนะครับ ก็วัดจากนี้ก็11 นิ้วโอเคนะครับ ตรง11 นิ้วนะครับ นี่ก็ จริงๆมัน5เกือบ6เลยนะครับ5 นิ้วครึ่งนะครับ5 นิ้วครึ่ง นะครับ ตัวนี้ผมวัดจาก นี่นะครับ พอเราวาง แบบนี้แล้วนะครับ มันก็จะความสูงมันก็จะอยู่ที่ ถ้าเราเอาดินใส่นะครับ สมมติเราเอาดินใส่เดี๋ยวผมไปเอา ดินใส่มาแป๊บนึงนะครับ ว่ามัน ตั้งแล้วมันจะดูดีไหมนะครับ ประมาณนี้ความสูงนะครับ ก็จะอยู่ที่ จาก 11 นิ้วเมื่อกี้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณ 7 นิ้วครึ่งนะครับ จากพื้นนะครับ 7 นิ้วครึ่ง เกือบ 8 นิ้วนะครับ ถ้าวัดในถุงนะ นะครับถ้าวัดในถุงนี้ ก็ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนี้ 7 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะลองใส่ดินที่ผมผสมดูนะครับเอาดินแป๊บหนึ่งนะครับ ครับผมก็ลองเอาดินใส่ดูแล้วนะครับ ก็ ดินที่ผมทำเนี่ยมันก็ไม่น้ำหนักไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ มันก็จะ ถือว่าเป็นถุงขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ5x11 นิ้วนะครับ สรุปแล้วนะครับ ไม่มีรอยต่อนะครับ ด้านข้างเนี่ยนะครับ ด้านข้างนี้จะไม่มีรอยต่อเลยนะครับ เนี่ย ไม่มีนึกว่าเป็น กระสอบแล้วมาเย็บติดกันไม่ใช่นะครับ เป็นผืนเดียวกันเลยนะครับเขาอาจจะทอแบบทรงกลมมาแล้วนะครับ แล้วก็มาตัดแล้วก็เย็บมุมเย็บขอบนะครับ เย็บมุมเย็บขอบอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะดีมากนะครับ ในเรื่องของ รอยขาดด้านข้างก็อาจจะไม่มีนะครับ ก็จะมีรอยตัดแล้วก็เย็บขอบข้างบนมีแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นกระสอบที่ ค่อนข้างจะมีคุณภาพนะครับ อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ แต่ว่าดูลักษณะแล้วนะครับ ด้านข้างๆเนี่ยก็คือเขาน่าจะทอมาเป็นทรงกลมอยู่แล้วทรงกระสอบ แล้วเขาก็มาตัดเป็นส่วนๆนะครับ แล้วก็มาเย็บ ขอบแค่นั้นเองนะครับ คิดว่าอย่างนั้น มันน่าจะแข็งแรงตรงที่ว่ามัน ไม่น่าจะฉีกขาดนะครับ ด้านข้าง ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่รับชมนะครับ เป็น หากชื่นชอบนะครับ ก็ฝากกด ไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามช่องนะครับ KandKGarden ด้วยนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการทำกิจกรรม ทำสวนผักทำ เห็ดนะครับเลี้ยงไก่ มีอะไรก็สามารถเข้ามาทักทายสอบถามกันได้นะครับหากสนใจนะครับ เข้ามาติดตามกันได้นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อย่างกระถางเนี่ยนะครับตรงนี้ผมเพิ่งปลูกมาประมาณสัก1 สัปดาห์นะครับ เนี่ยมันเราต้องเอาเราบีบไม่ได้เนาะบีบก็อาจจะทำให้กระถางอาจจะแตกอาจจะไม่เหมาะนะครับ เนี่ยบีบก็อาจจะยากหน่อยนะครับมันต้องใช้ พวก ช้อนหรือไม้นะครับหรืออะไรที่เป็นเล็กๆนะครับสำหรับการพรวนนะครับพรวนแล้วก็บางทีมันก็ พอใบผักมันกว้างเต็มพื้นที่เนี่ยมันก็จะพรวนยากก็ต้องค่อยๆคลี่ออกซึ่งมันจะเสียเวลาและก็ช้านะครับ แต่วิธีการที่ว่าถ้าปลูกในถุงเนี่ยมันจะง่ายในการพรวนดินแล้วก็แค่บีบแล้วก็หมุนแค่นั้นเองนะครับเนี่ยไม่ต้องบีบอะไรมากแค่หมุน หมุนบอให้ดินมันแตกๆหน่อยๆเพื่อที่จะทำให้ รากพืชเนี่ยมันมีอากาศนะครับมันก็จะทำให้ผักได้โตได้ดีขึ้น นะครับ